โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ชาวราศีอะไรวะ ราศีพฤษภนะครับ ชาวราศีพฤษภนะครับ สวัสดีอีกครั้งครับ ชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดในเดือนพฤษภาคมนะครับ หน้าผมทำไมเขียวๆวะเนี่ย ครับ แสงมันน้อยนะครับกราบขออภัยด้วย ชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดในเดือนพฤษภาคมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวก่อน ขอขอบคุณก่อน ขอบคุณนะครับที่ยังติดตาม ขอบคุณมากๆที่ยังใส่ใจ ขอบคุณมากๆที่ยังมีคำติชมนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภ นี่ก็เข้าสู่ช่วงปลายปีแล้วนะครับ เดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปีแล้ว โอ้ไวมากๆ แป๊บเดียวจะหมดปี พุทธศักราช 2560 อีกแล้วนะครับ ไวจริงๆนะ <laughs> ก็ผ่านไปบางทีก็เหนื่อยบ้างทุกข์บ้างเนาะสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ โดยเฉพาะเรื่องความรักใช่ไหม ที่ผ่านมากำลังกระอักกระอ่วนกำลังอ่วมเลยนะ ชาวราศีพฤษภ ในเดือนธันวาคมนี้ เรื่องราวความรักเป็นยังไงมาเดี๋ยวมาฟังนะครับ คือ โอ้โหเบิ้ลเลยนะมึง สองคันรวดเลยนะ ชาวราศีพฤษภ ได้ไพ่ ที่ตรงแตกต่างกันอย่างสุดขั้วนะครับ ใบแรกเนี่ยมันหมายถึงว่าตอนเนี้ย ผมไม่รู้นะว่าคุณโสดหรือคุณเพิ่งเลิกกับแฟนหรือความสัมพันธ์คาราคาซังมาหรืออะไรยังไงผมไม่รู้นะครับอันนี้ผมพูดในประเด็นรวมๆไปเลยว่า มันมีไพ่ใบหนึ่งที่บ่งบอกถึงการตกหลุมรัก พบความรักหรือพบความสุขในด้านความรักหรือมีคนเอาความรักมามอบให้คุณซึ่งผมไม่รู้หรอกว่า คนคนนั้นเป็นใครหรือว่าอาจจะไม่ใช่ที่ว่ามีคนมามอบความรักให้คุณอาจจะเป็นคุณไปมอบความรักให้ใครหรือว่าคุณชอบใครสักคนแล้วเริ่มสานต่อเริ่มพูดคุยหรือมีใครสักคนมาเริ่มมาจีบคุณแล้วล่ะ เริ่มมีคนมาสนใจคุณเริ่มมีคนมาชอบคุณ มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหรือไม่ผมไม่รู้นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของดวงซึ่งเราต้องเชื่อในสิ่งที่เราเห็นเท่านั้นอย่าเชื่อคำพูดของหมอดูหมอดูไม่สามารถมาพูดชักจูงคุณให้คุณเชื่อได้ว่าเหตุการณ์นั้นมันจะเกิดขึ้นจริงๆเพราะหมอดูยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าอนาคต มันจะเป็นอย่างไรเพราะตอนนี้หมอดูก็นั่งอยู่กับปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเชื่อเชื่อในสิ่งที่เรามั่นใจไพ่มันบอกว่าจะมีความรักเกิดขึ้น จะมีคนมามอบความรักหรือตัวเราเองตกหลุมรัก นะครับ ดีไม่ดีอาจจะมีแฟนถ้าสมมติยังมีแฟนอยู่นะถ้ายังมีแฟนอยู่ถ้ายังคบกับแฟนมีแฟนเนี่ยแฟนก็จะมอบความรักมอบสิ่งดีๆให้ซื้อของซื้ออะไรให้หรือซื้ออะไรสักอย่างมอบเงินมอบ ถ้าไม่ใช่ตัวเงินถ้าไม่ใช่สิ่งของก็อาจจะเป็นความประทับใจบางอย่างที่แฟนเราจะให้เรานะครับ แล้วก็อะไรวะนะ โอเคนะครับ ต่อนะครับ เมื่อกี้มีคนมาเรียกนะครับก็เลยตัดไม่เป็นไรนะครับเอาต่อเลยนะ คือ ยังไงวะเนี่ย คือ ที่บอกว่าทาราศีพฤษภเมื่อกี้เนี่ยจะมีคนมามอบความรักเนาะมีคนมามอบความรัก มีคนมามอบความรู้สึกดีๆ หรือเราตกหลุมรัก แฟนเราอาจจะมอบอะไรให้ มอบสิ่งของมอบเงินทองให้ แต่ถ้าไม่มอบสิ่งของไม่มอบเงินทองไม่ซื้อนู่นซื้อนี่ให้ ก็น่าจะเป็นมอบความรู้สึกดีๆให้นะครับ แต่ ใช้คำว่าแต่ ถ้าเดือนนี้ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้น มีความสุขเกิดขึ้น มีเรื่องที่มันพึงพอใจทำให้รู้สึกสบายใจเกิดขึ้น อย่าประมาทนะครับ อย่าประมาท เพราะมันมีไพ่ใบหนึ่ง ใบต่อมาที่หมายถึงการทะเลาะวิวาทขัดแย้งหรือ เลิกลา เลิกลาห่างเหินนะครับ เป็นไปได้ไหมว่าบางทีเนี่ย พูดถึงเคสหนึ่งก่อน อีกกรณีหนึ่งก่อน คือพูดถึงกรณีที่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณเพิ่ง เลิกกับใครมา หรือเพิ่งตัดใจจากใครมาเนี่ย เพิ่งตัดใจเพิ่งเลิกจากใครมา แล้วก็เข้ามาสู่เดือนธันวา คุณเริ่มรู้สึกว่าพบรัก หรือว่ามีใครสักคนมาจีบ มีใครสักคนมาชอบเรา เริ่มต้นที่จะมีความสัมพันธ์ แต่ ในความรู้สึกจริงๆแล้ว คุณแค่ มีคนใหม่ที่เข้ามาแวะเวียนเท่านั้นเองนะครับ แต่คุณก็ยังตัดใจจากคนเดิมไม่ได้ แล้วก็ตัดใจจากความรักเก่าๆไม่ได้ ความทุกข์เดิมๆมันยังหลอกหลอนคุณอยู่ คุณในที่สุดแล้วคนที่เข้ามาจีบก็แค่ผ่านมาผ่านไป หรือว่ายังจีบอยู่เฉยๆมาจีบคุณเฉยๆแล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ได้คืบหน้าไปไหน เพราะว่าคุณก็ยัง เหมือนกับปิดกั้นตัวเองอยู่นะครับ การปิดกั้นตัวเองในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเหมือนว่าคุณติดคุกอยู่นะ บางคนจะบอกว่าการปิดกั้นตัวเองมันติดคุก ไม่ใช่นะ เพียงแต่ว่าบางทีคุณยังตัดใจไม่ได้และยังไม่พร้อมไงยังไม่ใช้คำนี้ดีกว่า คือยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับใครในปีนี้ เพราะว่ามันก็จะหมดปีแล้วเนาะเราเพิ่งเลิกกับคนเก่ามา หรือว่าเพิ่งสิ้นสุดความสัมพันธ์กับคนเก่ามา เราก็เลย เลือกที่จะเหงาอยู่คนเดียว หรือว่าทุกข์ใจอยู่คนเดียว หรือว่าตรอมใจอยู่คนเดียวมากกว่า ที่จะหาแฟนใหม่เป็นการเพิ่มปัญหาใหม่ให้ตัวเอง เพราะตอนนี้บอกตรงๆว่าบางทีตัวเราเองยังตัดใจไม่ได้ ยังตัดใจกับเรื่องนี้ไม่ได้ หรือบางที คาราคาซังกับใครมา อันนี้กรณีหนึ่งอีกเคสหนึ่งที่ผมจะยกเป็นตัวอย่างนะ กับไพ่ที่มันออกมาเนี่ย คือคุณเนี่ยคบกับใครอยู่ ความสัมพันธ์มันก็อีลุงตุงนางคือมันยัง เข้าเข้าออกผีเข้าผีออกจะเลิกก็ไม่เลิกจะไปก็ไม่ไปจะอยู่ก็ไม่อยู่คือความสัมพันธ์เนี่ยมันแบบ ก้ำกลืนเต็มทีแล้วใช้คำนี้ดีกว่าเนาะคือก้ำกลืนเต็มทีเต็มพิกัดแล้วจะเลิกก็ยังเลิกไม่ขาด จะไปก็ยังไปไม่ได้พอมาถึงเดือนธันวาปุ๊บมีคนใหม่เข้ามามีความรักใหม่เข้ามามีใครสักคนมาจีบคุณมีใครสักคนมาชอบคุณหรือว่ามีคนที่เขาชอบแอบชอบคุณอะมาคุยหรือคุณได้เจอใครสักคนมานานแล้วล่ะในระหว่างที่คุณคบกับแฟนคนที่มีปัญหากันอยู่เนี่ยแต่คุณก็เจอใครสักคนคนหนึ่งที่เขามาชอบคุณที่เขาแสดงตัวว่าเขาชอบคุณแล้วคุณก็รู้สึกดีกับเขาด้วย เดือนนี้เดือนธันวาเนี่ยมีโอกาสที่คนคนนั้นอะจะเริ่ม เข้ามาใกล้ชิดคุณมากขึ้นหรือว่ามามอบความรักให้คุณมากขึ้นหรือคุณเป็นฝ่ายเดินเข้าหาเขามากขึ้น มันเหมือนกับการเริ่มต้นความรักใหม่ จนทำให้คุณรู้สึกได้ว่าถึงเวลาแล้วที่จะตัดขาดความสัมพันธ์กับคนเก่าที่ความรักไม่เดินหน้าไปไหนหรือว่าตัดขาดความสัมพันธ์ความผูกพันกับคนเก่าที่ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดี มีแต่ทำให้เราทุกข์ใจลำบากใจหรือความรักมันเต็มกลืนแย่แล้วอะถึงคราวต้องตัดความสัมพันธ์แล้วคือเริ่มต้นเดือนด้วยการ คิดจะขยับเดินหน้ากับคนใหม่ และสุดท้ายแล้วเราก็ต้องไปตัดความสัมพันธ์กับคนเก่า หรือตัดความรู้สึกเก่าๆออกไป เพื่อเริ่มต้นกับคนใหม่ซึ่งมันก็เศร้านะผมบอกเลยว่าไพ่รวมๆแล้วมันก็ออกแนวเศร้าแม้ว่าจะมีเรื่องความรักมีการตกหลุมรักมีการเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนเข้ามาแต่ว่ามันก็มีความเศร้าปิดท้าย มีความเศร้าปิดท้ายเพราะอะไรบางทีคุณเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่มันมีความสุขอยู่แล้วล่ะแต่ว่าบางทีเราก็หวนกลับไปนึกถึงวันเก่าๆที่เราเคยมีอดีตที่ผูกพันกับ คนดีๆคนเดิมมาที่เรา มาถึงตอนเนี้ยตอนเมื่อก่อนเขาอาจจะดีหรือเมื่อก่อนเราอาจจะดีกับเขาแต่ว่าปัจจุบันนี้เวลามันผ่านไปอะไรอะไรมันก็ไม่ใช่เราไม่ได้เสียดายเวลาแต่เราเสียใจที่มันต้องจบแบบนี้ ค้าเค้ากันไปนะครับทั้งสุขและทุกข์ในเดือนนี้ของชาวราศีพฤษภนะครับในเดือนธันวาคมนี้เป็นการส่งท้ายปีที่มีหลากหลายรสชาติมากนะครับเหมือนหนังดราม่าเลยนะครับเพราะมีทั้งทุกข์และมีทั้งสุข ส่วนถ้าใครมีความสุขอยู่แล้วแฟนดีอยู่แล้วแฟนไม่นอกใจไม่ดื้อด้านไม่ไปไหนนะครับต้นเดือนก็น่าจะมีความสุขนะครับแต่ระวังช่วงปลายเดือน อาจจะมีการทะเลาะวิวาทขัดแย้งหรือไอ้แฟนของเราเนี่ย มันทำอะไรสักอย่างที่ทำให้เฮ้ย ทำอะไรวะเนี่ยแทนที่ส่งท้ายปีจะทำเรื่องดีๆมึงทำอะไรหรือเปล่าคือผมก็ไม่รู้แล้วว่าเขาจะทำอะไรนะครับแต่มันมีไพ่ของการทะเลาะกันเกิดขึ้นหรือว่า ความมืดมนในหัวใจบางส่วนเกิดขึ้น ผมไม่รู้ว่าคุณจะเป็นคนทำหรือแฟนคุณเป็นคนทำแต่มันมีทะเลาะกันแน่ช่วงปลายปีนะครับเอ้ยช่วงปลายเดือนของปลายปีเนี่ยของเดือนธันวาเนี่ยนะ ต้นเดือนก็น่าอาจจะดีอยู่ต้นเดือนก็อาจจะ หวานแหววอยู่แต่ช่วงปลายเดือนระวังทะเลาะกันนะครับ ก็โอเคเนาะตามนี้เนาะขอบคุณครับสำหรับชาวราศีพฤษภที่ยังติดตามนะครับสวัสดีครับขอให้มีความสุขมากๆนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ